การสร้างแผนภูมินะครับแน่นอนว่านักเรียนปวช 3 นะครับเราจะเจอกับวิชาโครงการแน่นอนต้องทำแผนภูมิต้องทำสไลด์ต้องทำรูปเล่มนะครับโดยใช้โปรแกรม Word Excel PowerPoint ครบทุกโปรแกรมเลยที่เราเรียนแน่นอนว่าเราเรียนไปแล้วเราต้องได้ใช้เมื่อได้ใช้เราจึงต้องรู้ไปก่อนเพื่อไม่ให้งานล่าช้านะครับทีนี้การสร้างแผนภูมินะครับสร้างง่ายมากนะครับเราไปที่แท็บเมนูนะครับ Insert ครับ ไปดูที่ Chart ครับ อยู่แท็บเดียวกันกับ Shape Smart Art นะครับแล้วก็ Chart จะเป็นตัวถัดไปหรือของแต่ละเวอร์ชั่นที่เราใช้งานอาจจะอยู่บริเวณนี้แหละครับแต่แน่นอนว่าอยู่ในแท็บเครื่องมือ Insert แน่นอนนะครับแต่ตำแหน่งของแต่ละ เวอร์ชันนะครับแต่ละตัวแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนหรือมันกรุ๊ปอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับดังนั้นไม่ต้องตกใจว่าของเราจะไม่มีนะครับแต่บางครั้งมันอาจจะไปรวมอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งงั้นลองสังเกตดูนะครับ วันนี้เราใช้คำสั่งนะครับ chart ในการสร้างนะครับแผนภูมินั่นเองนะครับหรือว่ากราฟนะครับดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง สิ่งที่เหมือนกับ Smart Art นั่นก็คือจะมีตัว Template มาให้เราได้เลือกใช้กันนะครับเยอะแยะมากมายเลยแต่ละประเภทเราก็ เลือกนะครับเข้ามาใช้งานได้นะครับอาจารย์จะเลือกตัวนี้นะครับ 3D Column คลิกหนึ่งครั้ง คลิกโอเค เมื่อเราคลิกนะฮะเลือกสไตล์แล้วก็ Template นะครับของ นะครับ ตัวแผนภูมิเสร็จแล้วนะครับก็จะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งโผล่ขึ้นมาซึ่งทำงานร่วมกับโปรแกรม Word นั่นก็คือโปรแกรม Excel นะครับที่เป็น กล่องหน้าต่างนะครับสีเขียวกล่องนี้นะครับ Excel จะทำงานนะครับแล้วก็ทำหน้าที่นะครับในการ ประมวลผลนะครับคำนวณนะครับและก็ส่งนะครับการแสดงผลมายังโปรแกรม Word นั่นเองงั้นโปรแกรม Word เปรียบเสมือนหน้าจอ ทีวีหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับส่วน Excel เนี่ยเปรียบเสมือนนะครับเครื่อง คำนวณนั่นเองนะครับเดี๋ยวใน หน่วยถัดไปเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ Excel นะครับวันนี้ก็จะแตะนิดนึงนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการใช้แผนภูมิการสร้างแผนภูมินั่นเองนะครับ ทีนี้ในตัว Excel ครับ เราต้องใส่ข้อมูลเข้าไปเพื่อทำการประมวลผลและแสดงเป็นกราฟแท่งตามรูปแบบที่เราเลือกไว้ และมาแสดงผลบน Microsoft Word นะครับ ทีนี้ไปดูที่ Excel ครับ หน้าต่างที่เป็นสีเขียวนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือ 1 ข้อมูล 2 ตัวเลขนะครับ เราจะมีแค่ตัวอักษรไม่ได้ เราต้องมีตัวเลขเพื่อวัดค่านะครับของกราฟนั่นเอง เช่นจำนวนคน จำนวนเงินนะครับ จำนวนวัน จำนวนปีอย่างเงี้ยที่เป็นตัวเลขนะครับ สามารถวัดค่าเทียบค่ากันได้นะครับกอไก่เทียบค่ากับตัว A ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่มีระยะในการเทียบค่านั่นเองนะครับดังนั้นเรามาพิมพ์นะครับหัวข้อกัน อาจารย์จะยกตัวอย่างนะครับ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนมกรารายเดือนมกราถึงมีนาคมนะครับดังนั้นด้านบนนะครับ เราจะพิมพ์เดือนเข้าไปนะครับ มกราคมนะครับ เดือนที่2มีมกกุมภานะครับ <laughs> กุมภาพันธ์นะครับ เดือนที่3มีนาคม แต่ไม่มีใจพามพาม <laughs> แม้ยังจะเล่นนะครับ เดือนที่3เดือนมีนาคมนะครับ ต่อมาซ้ายมือนะครับ ก็คือรายการนั่นเองของเรานะครับ รายการของเรามีอะไรบ้าง อาจารย์ขอเคลียร์ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายประจำนะครับ อาจารย์ลากช่องคอลัมน์ออกมานิดหนึ่งครับ ก็ความยาวนะครับ ช่องที่2 ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 3 ประเภทสังคม อันนี้อาจารย์ไม่ได้ฟิกนะครับว่าจะเป็นรายการอะไรแต่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เยอะๆ เราจะได้เข้าใจนะครับ สมมติว่าเรามี 3 รายการ 3 ราวหรือว่า 3 บรรทัดนะครับ เราก็เหลืออีก 1 บรรทัดทำยังไงครับ ต้องลบนะครับ ลบออกนะครับ ไม่งั้นระบบเนี่ยโปรแกรม Excel จะคำนวณนะครับ แล้วก็แสดงผลไปที่โปรแกรม Word นั่นเองงั้น delete ออกเลยครับ คลิกขวา delete ครับ แถวออกราวนะครับ ขออภัยครับ เมื่อกี้ไปคลิกอยู่ที่ตัวแผนภูมินะครับงั้นตรงนี้นะครับ เราลบออกครับ แถวที่ 5 คลิกขวา เลือก delete ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เดือนมกรานะครับ กุมภาพันธ์ กุมภานะครับ มกรากุมภามีนา นะครับ เราจะต้องใส่ตัวเลขเข้าไปครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนครับ เคลียร์ออกก่อน มกราค่าใช้จ่ายประจำ 10,000 นะครับ เดือนกุมภา 12,100 มีนา 12,000 นะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เบตเตอร์เลตนะครับ มีนา 3,500 กุมภา 4,000 มกรา 5,700 สังคมนะครับ เช่น งานบวชงานแต่งอะไรประมาณนี้นะครับ มกรานะครับ มกรา 1,200 นะครับ น้อยหน่อย กุมภา 2,500 เยอะหน่อย มีนา 900 นะครับ ถูกหน่อยครับ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้นะครับ แผนภูมินะครับ มาละนะครับ ถ้าเราสังเกตนะฮะ อันนี้คือแผนภูมินะครับ เมื่อเราใส่ตัวเลขนะครับ ใส่นะครับ เดือนนะครับ ใส่ประเภทเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในแผนภูมิกันครับ ปิดตัวนี้ออกนะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยใน Excel แล้วนะครับ มาดูแผนภูมิของเรานะครับ แผนภูมิของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ 1 เราต้องใส่หัวข้อก่อนครับ หัวข้อตาราง ถ้าไม่ต้องการก็ลบออกได้นะครับ สรุป ค่าใช้จ่าย เดือน มกราคมถึง มีนาคม นะครับ โอเค พอเราใส่หัวข้อนะครับของ แผนภูมิเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องปรับ ฟอนต์นะครับ แล้วก็ขนาดนิดนึง วิธีการปรับแบบรวดเร็วนะครับ ก็คือคลิก แผนภูมิทั้งหมดเลย ไปที่ Home นะครับ ไปที่ฟอนต์เลือก ฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ สี ของตัวอักษรขนาด เริ่มต้นสัก 16 หรือ 14 นะครับ ถ้า 16 มันใหญ่ไปก็เลือก 14 นะครับ หัวข้ออาจารย์ใส่ตัวหนา ทำเป็นตัวหนาครับ ใส่สีให้สักหน่อย ตัวอื่นๆ เช่น เดือน เราจะสังเกตว่าเดือนอีกอันนึง มันจะหายไป แปลว่าตัวอักษรมันใหญ่ไป ลดลงมาครับ ให้เดือนนะฮะ กุมภาขึ้นมาแบบนี้ นะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้ว หลายคนถามว่า แท่งแผนภูมิเนี่ยสามารถที่จะปรับสีได้ไหมได้ครับ ปรับสีโดย เราคลิกครับ ไปที่ format นะครับ ขออภัยครับไปที่ design นะครับ คลิกที่กล่องนะครับ ของแท่งแผนภูมินะครับ กล่องใหญ่กล่องนี้เลยนะครับ บล็อกตัวนี้เลย ไปที่นะครับ change color นะครับ มันก็จะมีคู่สีมาให้เราเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะใช้ นะครับ สีอะไรคู่สีอะไรนะครับ หรือใครยังไม่พอใจอีก อาจารย์ผมอยาก หนูอยาก ตกแต่งทีละอันเลยได้มีเวลาได้ครับเราคลิกตรงแท่งใดแท่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ format ไปที่ shape นะครับ fill นะครับ เลือกสี นะครับ คลิกเลือก นะครับ หรือใครจะใส่เส้นขอบก็ได้ แต่มันก็จะดูยังไงครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะก็ไม่ใส่ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เส้นขอบก็ sharp outline นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่สีเลือกสีอะไรไป นะครับ เราก็จะได้นะครับ แท่งแผนภูมินะครับ ชุดนี้ขึ้นมานะครับ สามารถย่อให้มันเล็กได้ไหมได้ครับ ก็คลิกนะครับ บล็อกใหญ่เลยของแผนภูมินะครับ 1 ครั้ง คลิกที่มุมกดชิปด้วยย่อลงมาคลิกซ้าย แต่เราย่อแบบนี้แล้วนะครับ แผนภูมิมันก็จะเล็กลงนะครับ ดังนั้น ข้อความต่างๆเราต้องปรับครับ เล็กลงด้วย ไม่งั้นเราจะไปอัดแผนภูมิให้มันเล็กลงแบบนี้ เพราะว่าตัวอักษรมันใหญ่ ดังนั้นเราต้องปรับนะครับขนาดลงนะครับ เพื่อให้แผนภูมิเป็นจุดเด่น แต่ว่าตัวอักษรก็ให้มันพอดูออกนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กเกินไปแล้วดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ การย้ายนะครับ แท่งแผนภูมินะครับ ก็ใช้วิธีการคลิกบล็อกใหญ่ครับของแผนภูมิเสร็จแล้วคลิกซ้ายค้าง ลากไปอย่างตำแหน่งที่ต้องการครับ แค่นี้ นะครับ ไม่ได้ยากเลยแค่นี้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอเพิ่มเติมในเรื่องของ การเรียกนะครับ การเรียก ตัวโปรแกรม Excel ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับ เราไปคลิกที่นะครับบล็อก ของ แผนภูมินะครับ แล้วก็ไปที่ นะครับ Design นะครับ ไปที่ Design เลือกที่ Edit Data นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ เราจะเลือก Edit Data หรือจะเลือก Edit in Excel ก็ได้ ก็ 2 อย่างนี้ทำงานในลักษณะเดียวกันนะครับ แต่แตกต่างอยู่ที่ถ้าเลือก Edit Data นะครับ โปรแกรม Excel จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แบบย่อๆ โดยที่ไม่มีแถบเครื่องมือด้านบนนะครับ แต่ถ้าเราเลือกแบบ Edit Data in Excel คลิกดูครับ มันจะมาเต็มรูปแบบเลย เต็มโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีแถบเมนูต่างๆนะครับ มาให้เราใช้งาน แต่อันที่จริงเราไม่ได้ใช้อะไรหรอกครับ แค่ใส่ข้อมูลใส่ตัวเลขแค่นี้ เพื่อให้แสดงผลนะครับ ในตัวแผนภูมิที่อยู่ใน Word ให้ถูกต้องแค่นี้เองนะครับ